สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 18 สิงหาคม 2567 พบพ้อกันกะอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอากาศเช้าเช้า หลายผู้หลายคนก็จะหยุดงานเนาะพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดวันพักผ่อนวันครอบครัวจ้ะ อ้าวผู้ใดโชคผู้ใดมาแน่เนาะงวดวังหันพี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อจ้า เบิ่งพี่น้องเขางามงาม ช่วงนี้ฝนลิ้นลิ้นอย่าฝนตกนิดหน่อยเนาะค่ะทางไหนเป็นจังไหนเนาะอากาศ เขางามเขาเขียวอลามหลุดพี่น้อง จ้ะเอาคลิปนี้สาบนามีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและแนวทาง ตัวเลขและแนวทางคลิปนี้เป็นของศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์งวดว่างันผู้ใดโศกผู้ใดหมาน้ำเพิ่นเนาะจ้ะ พี่น้องเพิ่นจับ3ตัวให้782 3ตัวท้ายลอตเตอรี่ออก728 8228ออกลางจ้ะ ป๊าดเพิ่นจับ3ตัวหางเดียวเด้พี่น้อง เลขเด่นเพิ่น แตกสนั่นหวั่นไหว782 827แล้วกะเลขวิ่งแตกทั้งบนทั้งล่างทั้ง7ทั้ง2เลยพี่น้อง คลิปนี้เพิ่นกะเลยนำมาฝากมาตอนเป็นแนวทางเนาะค่ะเพิ่นกะส่งมาให้ตั้งแต่เลขออกพุ่นละจ้ะ กะสาวนากะได้พึ่งว่างเนาะค่ะนำมาฝากมาตอน FC แฟนช่อง กะยังย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้า ทางศิษย์อาจารย์เนี่ยเพิ่นกะอยากให้พี่น้องแฟนช่อง FC สูกมานละค่ะเพิ่นบ่หวังหยังดอก หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ add ID Line QR Code ในคลิปนี้จ้าเป็น QR Code ไลน์ส่วนตัว ผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นความฝัน เลขมีที่มา หรือว่าสูตรหวยแม่นๆแม่นๆสามารถเนาะค่ะ add ID Line QR Code ID Line นี่เลยจ้า ทักทายมาได้สาวนาบ่สามารถให้ เป็นเบอร์โทรได้เด้อพี่น้องรับบ่หวาดบ่ไหวหลายโพดจ้ะต้องเอาเป็นไลน์ดีกว่าจ้ะจังใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ทักทาย ทางไลน์เลยค่ะเป็นไลน์ส่วนตัว สาวบ้านนามีแต่ไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะไลน์กลุ่มก็จะมีแต่ของเพื่อนบ้านเท่านั้นเนาะค่ะผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็สามารถ add ID ไลน์นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวจะ เชิญเขาไลน์กลุ่มเนาะจ้ะท่านผู้ใดมักทั้งเพื่อนบ้านฟังโค้งก็ได้จ้ะ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไปก่อนอื่นสิให้เบิ่งย้อนหลัง ตัวเลขเนาะค่ะ ที่ศิษย์อาจารย์เนี้ยให้งวดว่างหัน แล้วก็ให้เบิ่งงวดใหม่ งวดใหม่เพิ่นให้มาแล้วจ้ะ ก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ ผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านจ้ะ ผู้ใดมักก็ตามได้ เพราะว่าสาวบ้านนาก็เห็นอยู่เด้ค่ะ อันที่ว่าอันให้ก่อน อันให้หลังหวยออกบ่แม่นเด้อจ้ะ ทุกคลิปก็ให้ก่อนหวยออกนั่นล่ะ แต่ผู้ลางคนก็บุญบ่สัมพันธ์ ดวงอาจจะไม่เจอกันเนาะค่ะ ก็เลยจะบ่เห็นคลิปก็ได้ อันนี้ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็ยังคือเก่าล่ะค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังเป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นสูตรหวยคำนวณ มีเข้ามีหลุด ทุกอย่างแล้วต้องใช้สติจ้ะ แล้วก็งวดนี้สัญจรอีกพี่น้อง โอ้ หวยสัญจรนี่เดาทางยาก กะพิจารณาเบิ่งค่ะ หวยสัญจร เฮากะจะสู้ไปนำกันเด้อพี่น้อง สำหรับคนมักตัวเลข เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขในงวด 1 กันยายน 2567 จากศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ ไปพร้อมๆ กันจ้า จ้า สถิติงวดเก่าเนาะค่ะเนาะ ทางศิษย์อาจารย์เนี้ยนะคะ ผู้ใดพลาดเอาย้อนมาให้เบิ่งจ้านี่ เด่นเพิ่นนี่เข้าทั้ง 8 ทั้ง 7 ทั้ง 2 เลยพี่น้อง วิ่งนี่ 2 กับ 7 แตกบนแตกล่างจ้ะ แล้วจับคู่เพิ่นจับคู่พลาดเด้อจ้ะ แต่ว่าสามโตเพิ่นให้ 782 8228 นี่มันออกล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่า อู้ เลขวิ่งเพิ่นแตกสนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งในงวดวันที่ 1 กันยา 67 เด้อพี่น้อง จ้า เพิ่นให้มาแล้วต่องวด ในงวดวันที่ 1 กันยา 67 ศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เพิ่นให้เลขเด่นมามี 0 มี 4 มี 9 เด้อพี่น้อง มี 0 มี 4 มี 9 จ้า วิ่งนี่ 9 กับ 4 พี่น้องจ้า โอ้ย บักเก้านี่มักนำเพิ่นอยู่เด้อนี่ มักทุกงวดอะโลดบักเก้านี่จ้า จับคู่ให้มี 01 03 14 34 49 และ 69 จ้า โอ้ สามโตเพิ่นให้สองหางเด้อค่ะ งวดนี้ 904 และ 903 904 กับ 903 พี่น้อง มักชุดใดจ้ะ บัก 34 บางหันใส่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งจ้า อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อ ศิษย์อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ เพิ่นนำมาฝากมาต้อนจ้า เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกว่าเป็นแนวทางเด้อสาวบ้านนา บอกเอฟซีแน่ มีงวดเข้างวดหลุด เพราะเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณ ว่าซั่นว่า งวดนี้ก็ระวังแน่เด้อ สัญจร ว่าซั่น จักสิเอาอยู่บ่อยู่พะนะ เอาค่ะ พิจารณาเบิ่งสำหรับผู้มัก เดี๋ยวสิเปรียบเทียบทั้งงวดเก่างวดใหม่ให้เบิ่งนำจ้ะ นี่เด้อจ้ะ แคปหน้าจอ งวดเก่ากับงวดใหม่พี่น้องจ้า ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ก็เดินดีตลอดพี่น้อง ศิษย์อาจารย์เนี้ยะบุรีรัมย์เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเพิ่นว่า มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอดไอดีไลน์ QR code นะคะ อยู่ต้นคลิปเด้อจ้า เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้ค่ะ ก็มีหลายอาจารย์อยู่จ้า เดี๋ยวจะทยอยเนาะค่ะ นั่งเว้าให้พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ลางคนเพิ่นก็ปล่อยมาสองงวดก็โดนดีทุกงวดเด้จ้าพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวจะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมีความฝันแม่นๆเนาะค่ะ ฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็นั่นล่ะค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code เนาะค่ะ อยู่ต้นคลิปนะคะ สามารถมาแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC ก็ได้บุญนำกันคือเก่าพี่น้องจ๋า แนวทางจ้า แคปหน้าจอจ้า เอา ผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC เนาะค่ะ จับเงินล้านเงินแสนสู่ผู้สู่คน ขอบบุญขอบคุณศิษย์อาจารย์เนี้ยะบุรีรัมย์ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะ เอาคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ